เหลือคันเดียวแล้ว All New หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงตัว Z ตัวท็อป เอาไปฟรีดาวน์งวด เก้าพัน บาทครับพี่น้องครับ เหลือแค่คันเดียวนะป๋ายะจัดให้ก่อนอื่นทักทายพี่น้องครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นนะครับ พี่น้องครับ มาเบิงรถครับ ตัวนี้นะครับยอดฮิตยอดนิยมรถขวัญใจคนฮักครอบครัวกระจังหน้าโครเมียมโลโก้สีแดงๆนะครับ สีแดงๆได้มาสีแดงนี้ก็ต้องจอดตากแดดนิดนึงนะครับ สีมันก็เลยซีดนะครับพี่น้อง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกมีมาพร้อม เหลือคันเดียวคันสุดท้ายนะครับ ผู้ใดอยากได้สี่ประตูออโต้รถคนฮักครอบครัว มาเบิงเอาคันนี้ครับ ยางครับยาง กูด กูดอะไรนี่เขาเอิ่นว่ากูดอีหยังบุนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเบิงยางให้ไหมนะครับ แต่ว่าอันนี้ยางยังดอกเต็มๆอยู่นะพี่ใดผู้ใดสิเอากลับมาเบิงเด้อนะครับสิเอาอันนี้นะครับยางเต็มๆอยู่หรือว่าสิเปลี่ยนยางใหม่บอกมานะครับป๋าเบิงให้เอาไปฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวครับ เบิงรอบคันรถโคตรสวยเลยนะครับผมกันชนธงกันชนท้ายมีมาพร้อมบันไดคงบันไดคางป๋าละมากมักกระบะโตสูงนะครับ กระบะโตสูงฟรีดาวน์นะครับ ออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียว หัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะครับท้ายเดิมดากเดิมหมดรถบ่เฉี่ยวบ่ชนบ่ตำใส่งานกันโดนๆไปนะครับ กระบะไลเนอร์งามๆนะครับ เดี๋ยวล่างเฮ็ดความสะอาดกันชนท้ายนะครับตัวแซบแต่ตัวนี้บ่มีกล้องถอยพี่น้องนะครับผมนี่ดากเดิมท้ายเดิม เดี๋ยวเหลือแต่ล่างเหลือแต่เฮ็ดความสะอาดงามๆนะครับสิเอาไปจอดขึ้นข้างหน้าแล้ว นะ มาเบิ่งรถผู้ใดหาสีประตูคนฮักครอบครัวนะครับรักครอบครัวอีซูซุมาหาป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีมีเวลาให้คนนี้นะครับสิจัดรถดีรถสวยให้พี่น้องเอาไปใส่ขี่เอาไปใส่งานกุญแจเป็นรีโมทหัวมาได้มัลติฟังก์ชันไม่แสนหกนะครับไม่แสนหกเก่งบอป๋าเก่งบอ อ่าถ้าบ่ถูกให้เตะปากเลย อ้าวถ้าเบิงบ่ถูกให้เตะปาก เดี๋ยวเปิดเบิงก่อนนะไอ้ว่าไม่แสนหกแท้เห็นบ่ เออคนมันเก่งเนาะมันจับกับหูแล้วเกียร์ออโต้หัวนงหัวนอตประตงประตูเดิมหมด ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีฮอดหน้าบ้านบ่เก็บเงินจองแม้แต่บาทเดียวอย่าสิอยากโอนบ่เอาบ่เอาบ่รับนะครับบ่รับเงินนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมหมดเบรก เอ บี เอส พันเพจเดิมโรงงานเครื่องสวยๆงามๆนะครับเอาฟังราคาสุดพิเศษจากป๋ายะบ้านท่านะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน รถปี สอง พันสิบเก้า พี่น้องอยากได้ราคาพิเศษ พี่น้องกดไลค์กดแชร์ไป ผู้ใดบ่แชร์บ่ลดให้นะครับ ผู้ใดบ่คอมเมนต์บ่ลดให้นะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันนำพิมพ์ครับว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด ป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้ เอาส่วนลด เอาส่วนลดไปเลย สองหมื่น บาท เหลือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน งวด เก้าพัน บาทตลอดสัญญาส่งฮอดหน้าบ้านป๋ายะจัดให้ครับพี่น้อง แจ๋ว